สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ NewVeerachai พอดแคสต์ครับ วันนี้ผมมีเรื่องเล่าของเพื่อนสองคนมาเล่าให้ฟังนะครับ มีเพื่อนสองคนที่โตขึ้นมาด้วยกัน พวกเขาเรียนโรงเรียนเดียวกัน มีกิจกรรมที่ชอบเหมือนกัน และยังมีความฝันเดียวกันอีกด้วย พูดง่ายๆคือพวกเขาเหมือนกันทุกอย่างเลย แต่ว่าหลังจากพวกเขาจบการศึกษาออกไป ทั้งสองก็แยกทางกันไป หลายปีผ่านมาจนถึงวันนี้เพื่อนคนที่หนึ่งประสบความสำเร็จในทุกด้าน เขามีอิสรภาพทางการเงินจากธุรกิจที่เขาเริ่มต้นหลายๆอย่าง เขามีเพื่อนที่ดีและน่าเชื่อถือ มีสุขภาพดี ฟิตพอที่จะวิ่งมาราธอนได้ และที่สำคัญที่สุดเขามีความสุขและพอใจกับชีวิตของเขามากครับ ในขณะที่เพื่อนอีกคนกลับกลายเป็นตรงกันข้าม เขาล้มเหลวในทุกธุรกิจที่เริ่มต้น ไม่สามารถจ่ายค่าใช้จ่ายได้ มีเพื่อนก็เกือบเหมือนไม่มี น้ำหนักเพิ่มขึ้นแค่การขึ้นบันไดก็เหนื่อย และแย่ที่สุดเขารู้สึกทุกข์ใจและหงุดหงิดกับชีวิตของเขาตลอดเวลา แต่ไม่ว่าเส้นทางของชีวิตพวกเขาจะต่างกันมากแค่ไหน เพื่อนทั้งสองคนก็ยังติดต่อกันอยู่ จริงๆแล้วพวกเขาพูดคุยกันทุกวัน เพราะว่าพวกเขาสองคนแท้จริงแล้วคือคนคนเดียวกัน เพื่อนคนที่หนึ่งคือเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ส่วนเพื่อนอีกคนคือเวอร์ชั่นที่แย่ที่สุดของตัวเขาเองเหมือนกัน คุณกับผมก็มีเพื่อนสองคนแบบนี้อยู่ในตัวเราทุกคนทำเช่นนั้นเสมอครับสิ่งที่อยากบอกทุกคนด้วยเรื่องนี้คือ เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็นเพื่อนที่ประสบความสำเร็จ หรือจะเป็นคนที่ทุกข์ใจก็ได้ ชีวิตของเราขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่เราทำทุกวัน เพื่อนคนแรกไม่ได้ประสบความสำเร็จในทันที เขาค่อยๆประสบความสำเร็จจากการตัดสินใจดีๆทุกวัน ส่วนเพื่อนคนที่สองก็ไม่ได้ล้มเหลวลงในวันเดียว เขาล้มเหลวอย่างค่อยเป็นค่อยไปจากการตัดสินใจที่ไม่ดีในทุกวัน การเลือกเหล่านั้นสะสมกันมาตลอดหลายปีจนผลลัพธ์ก็เริ่มปรากฏขึ้นมา เพื่อนที่ล้มเหลวอาจจะเริ่มกินช็อกโกแลตวันละหนึ่งชิ้น ซึ่งปริมาณ สองร้อย กิโลแคลอรี่ แต่ก็กินแบบนี้ทุกวัน ในหนึ่งปีเขาน้ำหนักเพิ่มขึ้น ยี่สิบ กิโล ส่วนเพื่อนที่ประสบความสำเร็จก็อ่านหนังสือธุรกิจวันละสิบหน้า ใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาที แต่ก็ทำแบบนี้ทุกวันเหมือนกัน ในหนึ่งปีเขาเลยอ่านหนังสือได้ถึง สิบห้า เล่มซึ่งไม่เลวเลยสำหรับการลงทุนเวลาเพียง สามสิบ นาที นั่นคือเหตุผลที่ผมอยากให้ทุกคนคิดเกี่ยวกับการตัดสินใจที่ทำในทุกวันครับ มันสำคัญมากที่อย่ามองข้ามผลกระทบของการตัดสินใจเล็กๆ เพราะพฤติกรรมที่ทำซ้ำๆจะมีผลใหญ่โตเมื่อเวลาผ่านไป ลองนึกดูนะครับ ในตลอดหนึ่งวันคุณต้องตัดสินใจเรื่องเล็กๆประมาณ สิบ ครั้ง แต่ละครั้งก็เป็นก้าวไปในทิศทางหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการก้าวไปสู่เวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง หรือไปในเวอร์ชันที่แย่ที่สุดของตัวเองเช่นกัน เช่นถ้าคุณเลือกกินสลัดแทนเฟรนช์ฟราย คุณก็ก้าวไปในทางที่ดีที่สุดของตัวเองในด้านสุขภาพ แต่ถ้าคุณกินเฟรนช์ฟรายแทนสลัด คุณก็ก้าวไปในทางที่แย่นั่นเองครับ สมมุติว่าคุณตัดสินใจ สิบ ครั้งต่อวัน หมายความว่าคุณก้าวไป สิบ ขั้นในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง แต่ถ้าคุณเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ คุณไม่ได้มุ่งหน้าลงทางใดทางหนึ่งเลย แต่ยืนอยู่ที่กลางทาง ทุกวันคุณก้าวไปทางใดทางหนึ่งบ้าง แต่ก็ก้าวกลับมาอีกทางหนึ่งเท่าๆกัน เช่น ห้า การตัดสินใจที่ดีกับ ห้า การตัดสินใจที่ไม่ดี ทำให้มันเสมอกันไป ลองจินตนาการดูนะครับว่าคุณสามารถเลือกแทนที่การตัดสินใจที่ไม่ดีเพียงอย่างหนึ่ง ด้วยการตัดสินใจที่ดีก็ได้ แต่แทนที่จะก้าวไปข้างหน้า ห้า ขั้น และถอยหลัง ห้า ขั้น ถ้าคุณก้าวไปข้างหน้า หก ขั้น และถอยหลัง สี่ ขั้น ทันใดนั้นคุณก็อยู่ในเส้นทางที่แตกต่างอย่างสิ้นเชิงแล้วครับ แทนที่จะยืนอยู่ที่เดิม คุณก็ก้าวไปอีกสองขั้นในทิศทางที่ดีที่สุดสำหรับของตัวเองแล้วครับ แน่นอนมันจะยิ่งดีขึ้นถ้าคุณสามารถตัดสินใจดีทั้ง สิบ ครั้งในทุกวัน แต่มันก็ไม่เป็นจริงเสมอไป เพราะไม่มีใครสามารถทำอะไรดีๆได้ตลอดเวลา แต่คุณไม่จำเป็นต้องทำทั้งหมดตลอดเวลาเหมือนกันครับ แค่เลือกการตัดสินใจที่ดีมากกว่าที่ไม่ดีก็พอแล้ว สิ่งสำคัญคือคุณกำลังมุ่งไปในทางที่ถูกต้องอยู่นั่นเอง ดังนั้นครั้งหน้าถ้าคุณนั่งลงที่โซฟา ดูทีวีกับมือถือ ลองถามตัวเองว่าการเลือกนี้เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดหรือเปล่า หรือว่ามีสิ่งอื่นที่ดีกว่าที่คุณสามารถทำแทนได้ในเวลานั้นหรือเปล่า ผมมักคิดเรื่องนี้ตลอดเวลาครับ คำถามที่อยู่ในใจผมบ่อยๆ คือ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของผมตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่ คำถามนี้มีประโยชน์มาก เพราะมันช่วยให้เราหยุดคิด ประเมินพฤติกรรมของตัวเอง และปรับเปลี่ยนการกระทำถ้าจำเป็น ผมเข้าใจดีว่าถ้าผมต้องการเป็นเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของตัวเอง ผมต้องทำในวันนี้ ทำในสิ่งที่เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของผมจะทำ ไม่ใช่พรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้า แต่ต้องเป็นวันนี้ หลายคนชอบเลื่อนมันออกไป เพราะเชื่อว่าในอนาคตจะมีแรงจูงใจที่มากกว่านี้ มีพลังมากขึ้นและขยันมากขึ้น แต่ความเชื่อนี้กลับเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาห่างไกลจากศักยภาพที่แท้จริงของตัวเองออกไป สิ่งที่คนส่วนใหญ่อาจไม่รู้เมื่ออนาคตมาถึง พวกเขาจะไม่กลายเป็นคนอื่นโดยอัตโนมัติ พวกเขาน่าจะยังคงเป็นคนเดิมที่เหมือนตอนนี้ ถ้าไม่ได้ดำเนินการที่จำเป็นเพื่อพัฒนา และคนส่วนใหญ่จะรู้ตัวแค่ว่า พวกเขาใช้เวลาหลายปีไปในเส้นทางที่ผิด คิดว่าจะเปลี่ยนแปลงได้ในอนาคต แต่ท้ายที่สุดก็ไม่ได้เปลี่ยนไปเลย ดังนั้นตอนนี้พวกเขาจำเป็นต้องทำการตัดสินใจดีๆมากขึ้นในทุกวัน เพื่อกลับมาสู่เส้นทางที่ถูกต้อง นี่คือเหตุผลสำคัญที่เราต้องทำในวันนี้ สิ่งที่เวอร์ชันที่ดีที่สุดของเราจะทำ ไม่ใช่พรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้า การตัดสินใจที่เราทำในทุกวันคือสิ่งที่กำหนดว่าเราจะเป็นใครในอนาคต ดังนั้นถามตัวเองว่าเวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณจะทำอะไรในวันนี้ มันเป็นคำถามที่ดีมากและควรถามตัวเองบ่อยๆ ผมรู้ว่าคุณเข้าใจความหมายของการตัดสินใจในทุกวันแล้ว การตัดสินใจเหล่านั้นมีพลังที่จะส่งผลกระทบต่ออนาคตของเราอย่างมาก ไม่ว่าจะดีหรือร้าย เราอาจจะไม่เห็นผลกระทบทันทีจากการตัดสินใจของเราในวันนี้ หรือแม้กระทั่งพรุ่งนี้ แต่เมื่อการเลือกของเราสะสมขึ้นเมื่อเวลาผ่านไป มันก็จะเริ่มปรากฏผลลัพธ์ออกมา เมื่อเราทำการตัดสินใจดีๆซ้ำๆ เราก็จะกลายเป็นเพื่อนที่ประสบความสำเร็จ เมื่อเราทำการตัดสินใจที่ไม่ดีซ้ำๆเช่นกัน เราก็จะกลายเป็นคนที่ล้มเหลว และวันนี้ทุกคนอยากเป็นเวอร์ชั่นไหนครับ เวอร์ชันที่แย่ที่สุดของคุณเอง หรือเวอร์ชันที่ดีที่สุดของคุณเอง ขอบคุณที่รับฟัง หวังว่าจะเลือกเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเองวันนี้นะครับ ท้ายที่สุดนี่คือวิธีที่คุณจะกลายเป็นคนที่ดีกว่าเมื่อวานครับ วันนี้ผม NewVeerachai ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ